โอ้โห ใหม่ ดาวิกา จัดเต็มใส่ชุดที่ไม่มีใครคาดคิด ฉลองวันเกิดผู้จัดการ อีกหนึ่งนางเอกสาวแถวหน้าเมืองไทยอย่างใหม่ ดาวิกา ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก และเราจะเห็นภาพสวยๆของเธอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ที่มาในลุคต่างๆ ที่ไม่ว่าจะมาในชุดไหนก็เอาอยู่ทุกลุค จนแฟนคลับและเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงแห่กดไลค์ให้รัวๆ ล่าสุดเนื่องในปาร์ตี้ฉลองวันเกิดของเกล้า น้ำพราว ผู้จัดการส่วนตัวของสาวใหม่ ที่ได้จัดงานวันเกิดในชื่อที่ว่า ธิดาบ้านพราว 2023 งานนี้สาวใหม่ไม่น้อยหน้าใคร มาในชุดสุดอลังการ และสุดครีเอทีฟ นำตุ๊กตาลม ห่วงยางมาทำเป็นชุดพันรอบตัว สวยโดดเด่นจนหลายคนออกปากชมรัวๆเลยทีเดียว